แล้วเราหยิบกระดิ่งให้หน่อย ข้างหลังอ่ะ ไม่เนี่ยตรงเนี้ย นั่นกระดิ่งข้างหลังโน้ตบุ๊กมีปะแถวนั้นอ่ะ เอามานี่เลยเอามาไว้ตรงนี้เลยชัวร์ๆ
เป็นเมียวเป็นแบบนี้
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ วันนี้มี iPhone มาแจกด้วย iPhone 13สีฟ้าอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี 2,000 ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยส่งตรงมาจากเกาหลี มีนามว่าลิซ่า นะคะแบ็คแบ็คเลยไม่แบ็คพิงแบ็คแบ็คไปเลยนะคะ อ่ะเร็ว เห็นไหมว้าย อ่ะ2,900 2,800สวัสดีค่ะแม่ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนแม่ วันนี้แจก iPhone นะคะ iPhone 13วันนี้ลาวเราต้องตวดลงตวด จริงๆแล้วลาวพัฒนาเนี่ยถ้าสังเกตนะคะ ซึ่งลาวพัฒนาเนี่ยถ้าสังเกต คือมันจะเข้าตัวรูดมาทั้งสองงวดแล้ว หนูก็ไม่เข้าใจว่าหลายๆคน หนูเข้าใจแหละว่าบางคนเล่นเจาะนะคะที่เข้าใจว่าทุกคนเล่นเจาะไม่ค่อยได้เล่นรูดนะคะแต่ถ้ารูดเนี่ย คือสองงวดติดแล้วนะคะอย่างงวดที่แล้วเนี่ย หนูให้ฟัน4เม็ดเดียว40ซึ่ง40เนี่ย เฉียดไปแต้มเดียวนะคะถ้าเจ้าไหนเขายึดผุน6ตัวนี่คือได้40เลย แล้วก็ มันออก41ซึ่ง41แล้วไม่มีเจาะ นะคะงวดก่อนให้2ออก21ไม่มีเจาะมี2เพราะอะไร1หนูเจาะไม่ถึงเพราะว่าเลขอ่ะหนูให้น้อยมากนะคะไม่ได้ว่าให้เยอะแยะ หนูเจาะเพียงแค่4ตัวเท่านั้น นะคะหนูเจาะเพียงแค่4ตัวเท่านั้นแม่ไม่ได้เจาะเยอะแยะอะไรเลย นะคะ ไม่ได้เจาะเยอะเจาะแยะอะไรเลยเจาะแค่4ตัว นะคะ อ่ะโอเค 4,200 แล้วเข้ามาแล้วฝากแชร์ นะคะเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้หนูมีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะหลายๆคนเห็นอาจจะ ตกใจในความสวย เขาบ่อยมากค่ะขอบคุณแม่ฟองขอบพระคุณค่ะนะอย่าเพิ่งไปนะวันนี้หนูมี นะคะ แขกรับเชิญอายุประมาณ1,000 กว่าปีได้แล้ว ซึ่งอยู่มา2 ทศวรรษแล้วอะค่ะ นะคะ สังเกตไหมฮะสังเกตไหมสวยแล้วรวยมาขอบพระคุณค่ะอ่ะ รีบติดฟันค่ะเจ๊ไอ้ อ่ะฮะ อ่ะเดี๋ยวไลน์นี้ใครแชร์ นะคะเดี๋ยวใครแชร์ หนูให้ค่าแชร์ก็แล้วกันอ่ะเป็นน้ำใจนะเป็นน้ำใจนะแม่ 5,000 ละ 5,000 ท่านละ นะฮะ 5,000 ท่านละใครแชร์แล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีเลยค่ะ เดี๋ยว iPhone เอาไว้แจก สำหรับคนที่ F กล่องสุ่ม นะคะ อยากเห็นจังเลยค่ะใครมันจะอายุเป็นพันปีค่ะเจมีค่ะมีนะคะ เขาอยู่มาเป็นพันปีแล้วค่ะแต่ไม่ค่อยมีใครรู้ นะคะเรื่องจริงผ่านจอระทึกลึกลับก็ติดต่อมาแต่เขาไม่ได้ไปนะคะคุณพี่สวัสดีค่ะแล้วได้ทองด้วยโอ้ย 5,200 ท่านค่ะ เอาไปแพ็คหรอยังกิน แพ็คต่อเลย ฮะเป็นไรแพ็คไปเลย
พักเบรก
เนี่ย
แล้วขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ
อ่ะ มีแฟนแล้วไม่
เอารักเขาแล้วไม่มีไม่แถวนี้โปรดจงสัญญา
รัก ไม่ ขอคนละหนึ่งอ่ะขอคนละ3แชร์ใครแชร์แล้วส่งอาพีหมายเลขบัญชีมาเลย
เจอ
เดี๋ยวให้คนมาเลือกเดี๋ยวมีคนมาเลือกให้
มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
เดี๋ยวมีคนมาเลือกให้
อยากเจอใจอยากมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้
มีไหม อ่ะ เดี๋ยวหนูให้แคปนอยก่อนเลยก็แล้วกันก่อนที่จะไปดูลาวนะคะวันนี้ยาวๆเลยแม่ นี่หนูสุ่มแจก iPhone หน้าไลฟ์เลยนะคะเป็น iPhone 13 นะคะ iPhone 13 ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอันนี้หนูไม่ทราบอะ ลืมแล้ว หนูเช็ค iPhone 13 ให้หน่อย iPhone 13 เท่าไหร่ สีฟ้านะคะเครื่องสีฟ้า สวยมากอ่ะ ของแท้นะคะจากอเมริกาไม่ใช่จากจีนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาก่อนเอาตรงนี้ก่อน ใครที่แชร์ พิมพ์หมายเลขบัญชีมาเลยค่ะ 29,913 นะ iPhone 13 13 ธรรมดากี่จิกนะ128 128เท่าไหร่ อุ้ยแพงอยู่เด้อ แพงอยู่เด้อ
ฉันไม่อิจฉาใครแค่แปลกใจที่ไม่มาบ้าน
อ่ะขออนุญาตโอนเลยค่ะ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังร้องเพลงดังๆในทั่วภูบ้านไกล
ฮะ
เขาร้องสุขสันต์วัน
33,900
ช่างมันเถิด
อ่ะขออนุญาตโอนให้คนนี้ก่อน
ก็ปล่อยมันไป
ชื่ออะไรวะไม่รู้ว่า
ไม่อิจฉาใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
3,000 3แชร์ก็ 3,000นะจ๊ะชื่อคุณปริชาติ เพชรชลิต อ่ะโอนแล้วค่ะ 3,000 ชื่อเฟซว่าคุณเพชรอาเพชรอะไรวะ ปริชาตินะคะปริชาติ โอนแล้วนะคะแม่ 3,000 3แชร์ก็ 3,000 ขอบคุณที่แชร์ให้นะคะ อ่ะ
จะทำยังไงดี
ใคร F กล่องสุ่มวันนี้อ่ะฟังหนูก่อนใครที่ F กล่องสุ่มวันนี้ในไลฟ์สดนี้หนูสุ่มแจก iPhone หน้าไลฟ์สดเลยนะคะ และกล่องสุ่มรอบนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าร้านหนูขายเครื่องรางของขลังนะคะขายเครื่องรางวัตถุมงคล นะคะขออนุญาตนะคะแจ้งกล่องสุ่ม รหัสพอพาน8 169 บาทส่งฟรี นะคะ รุ้นรับเงินสดแหวนทองคำและเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ รหัสพอพาน8นะคะรหัสพอพาน8นะคะพอพาน8 169 บาทจัดส่งให้ฟรีใคร F ในไลฟ์นี้และโอนในไลฟ์นี้หนูสุ่มแจก iPhone ให้เลยค่ะ หน้าไลฟ์สดเลยค่ะสดๆเลยหนูดูดไหมมีดูดไหม169มีที่ไหนเธอล่าสุด F กล่องสุ่มใครมาไม่รู้500กว่าโอ้โห10กว่ากล่อง ยังไม่ได้เลย นี่169จ้ะ นะคะเครื่องรางวัตถุมงคลเราผ่านพิธีการพุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์ดังนะคะ ทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเครื่องรางไม่ต้องกลัวผ่านพิธีการปลุกเสกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครแชร์แล้วขอ3แชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีมาเลยค่ะ พอพาน8ค่ะ169 F และโอนด้วยนะคะอ่ะและขอพูดเรื่องหนึ่ง สำหรับคนที่ F มา หนูไปเจอข้อความอยู่ข้อความหนึ่งเข้ามาด่าหนู ด่าแบบว่าฮูขี้ฮูดากยังงั้นละแม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูก็แปลไม่ค่อยถูกก็ประมาณฮูขี้ฮูดากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เข้าไปดูบอกว่ากล่องสุ่มเก็บเงินปลายทาง299ได้แค่นี้ฮูขี้ฮูดากค่ะ หนูก็เข้าไปดู น่าจะเป็นกล่องสุ่มปลอมนะคะกล่องสุ่มปลอมเพราะว่าหนูดูจากเครื่องรางแล้วมันไม่ใช่ของหนูนะคะแล้วก็299ไม่ได้แค่นั้นแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งร้าน